นี่พี่น้องวันนี้เรามีเมนูก๋วยจั๊บพี่น้องอืมก๋วยจั๊บทรงเครื่องพี่น้อง ใส่หอดไข่ใส่หอดลูกชิ้น ใส่หอดหมูกรอบใส่เต้าหู้อืมโอ้จิบนี่บ่ปากบ่เบาเลยพี่น้องแซ่บหลายแซ่บจนอธิบายบ่ออก สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเด้อครับผม นี่พี่น้องวันนี้เรามีเมนูก๋วยจั๊บพี่น้องอืมก๋วยจั๊บทรงเครื่องพี่น้อง ใส่หอดไข่ใส่หอดลูกชิ้น ใส่หอดหมูกรอบใส่เต้าหู้อืมจัดหนักจัดเต็มเลยมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาปรุง ปรุงรสก่อนนะครับผม ใส่ลงไปน้ำตาลพริกป่นพี่น้องอืมน้ำส้ม ใส่ลงไปโลดน้ำตาล อันนี้พริกป่นอันนี้ทั้งหมดทั้งเบิดสองห่อพี่น้องสองถุง เดี๋ยวเรามาคนคนให้มันเข้ากันก่อนพี่น้องอืมจัดหนักจัดเต็มเลยมื้อนี้ <laughs> เห็นคุณยายกินแล้วอยากพี่น้อง อืมมามาพี่น้องกินนำกันครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้บักหำอาร์ตผู้นี้มีกำลังใจมาหาแนวมาสู่พี่สู่น้องกินอีกเด้อครับผม มามาพี่น้อง ใส่กันเลย อืมฮ่าแซ่บแซ่บแซ่บอืมอือหืออือหือหมูกรอบอืม อืม แซ่บ ก๋วยจั๊บอิหยังเขาเอิ้นพี่น้อง ก๋วยจั๊บทรงเครื่องอะ คงบ่ต้องมีผักมากับดอกแก้มดอกเนาะพี่น้อง <laughs> กินผักกับก๋วยจั๊บบ่ <laughs> อืม โอ้กินแบบบ่ปากบ่เว้าเลยพี่น้อง <laughs> แซ่บหลาย อืม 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 แซ่บๆพี่น้อง อืม โอ้จิบนี่บ่ปากบ่เว้าเลยพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บจนอธิบายบ่ออก อืม โอ้ ตัก ตักคำไหนได้แค่หมูพี่น้อง ให้หมูหลายแห้ง หมูกรอบ อืม อืม อื้อหือ อ่า เป็นคลิปที่บ่ปากบ่เว้าเลยพี่น้อง เฮ้ยแซ่บอืม โอ้เบิดแล้ววันนี้พี่น้อง อิ่มพอดีครับผม จังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้บักหำอาร์ตผู้นี้มีกำลังใจมาหาแนวมาสู่พี่สู่น้องกินอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ